กราบสวัสดีค่ะพี่ๆกราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยจ้าวันนี้มาพบกับช่องพระเครื่องพระบ้าน อี พี ที่สี่ศูนย์แปดค่ะวันนี้น้องมีพระเครื่องมาแบ่งปันนะจะเป็นสามร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทนะคะสามร้อยจนถึง หนึ่งพัน บาทโอนจัดส่งฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตพี่ๆบวกห้าสิบบาทนะคะสองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีค่ะจะส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยพี่ๆสำหรับ อี พี นี้นะแจ้ง สี่ศูนย์แปด พร้อมรายการที่ถูกใจหรืออยากได้รูปเพิ่มเติมค่ะแจ้ง สี่ศูนย์แปด พร้อมรายการที่ถูกใจหรืออยากได้รูปเพิ่มเติมพี่สำหรับตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อนะคะพระเครื่องพระบ้านค่ะเบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด ค่ะพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะถ้าไม่สะดวกสามารถแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะรับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาค่ะรับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาแล้วแจ้งหนูได้เลยพี่ๆก่อนไปรับชมรายการแรกฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ช่องให้น้องด้วยนะที่สำคัญอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะจะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครพี่ๆค่ะแจ้ง สี่ศูนย์แปด พี่นะรับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาค่ะรับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาแล้วแจ้งได้เลยนะคะ ไปเริ่มที่รายการแรกสำหรับ อี พี นี้พี่ เป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะรายการที่หนึ่งนะเหรียญอาจารย์มั่นค่ะรายการที่หนึ่ง สามร้อยบาทค่ะรายการที่หนึ่งนะพี่ๆนะไปที่รายการต่อไปนะคะเป็นรายการที่สองค่ะเป็นท่านเพชรวัดศรีเวียงชัยยานะคะรายการที่สองค่ะสามร้อยนะคะพี่นะรายการถัดไปค่ะเป็นรายการที่สามค่ะเป็นเหรียญนาคปกพี่ๆรายการที่สามนะสามร้อยบาทนะคะพระอธิการราวัดโพสีค่ะพระอธิการราวัดโพสีพี่เป็นรายการที่สามนะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่สี่ค่ะ อ่า เป็นเหรียญมหาลาภนะคะ หลวงปู่ศรีรายการที่สี่ค่ะ สามร้อยพี่ เหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ รายการที่สี่ สามร้อยบาทค่ะ วัดถ้ำเขาบุญนาคค่ะพี่ อำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เหรียญนี้น้องเปิดสามร้อยบาทพี่ รายการถัดไปเป็นรายการที่ห้าค่ะ เป็นรูปหล่อโบราณพี่รายการที่ห้านะคะ สามร้อยนะคะ องค์นี้ค่ะ รูปหล่อรายการที่ห้าค่ะ สามร้อยนะพี่นะ ไม่มั่นใจค่ะว่าหลวงพ่ออะไร รายการถัดไปค่ะ เป็นรายการที่หกค่ะ เป็นพระอุปคุตถือบัวค่ะ รายการที่หก สามร้อยบาทนะคะ <coughs> องค์นี้ค่ะพี่ๆเป็นรายการที่หกนะคะ สามร้อยนะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่เจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตานะคะ รายการที่เจ็ด สามร้อยนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาทค่ะ รายการถัดไปเป็นรายการที่แปดนะคะ เป็นพระศิวลีรายการที่แปดพี่ พระศิวลีค่ะ รายการที่แปด สามร้อยบาทนะคะ รายการถัดไปค่ะ เป็นรายการที่เก้าค่ะ เป็นรูปหล่อพ่อเงินนะคะ รายการที่เก้า สามร้อยบาทพี่ รูปหล่อหลวงพ่อเงินรายการที่เก้าค่ะ เป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่ๆนะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่เก้าค่ะ ไปที่รายการถัดไปเป็นรายการที่สิบค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบ สามร้อยพี่พี่ รายการที่สิบนะคะ สามร้อยบาทนะคะ แจ้งสี่ศูนย์แปดค่ะ วันนี้แจ้งสี่ศูนย์แปดให้หนูได้เลยนะพี่ๆนะ รายการที่สิบค่ะ รายการถัดไปนะคะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมค่ะพี่ๆรายการที่สิบเอ็ดค่ะ สิบเอ็ดนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมวัดช่องแค รายการที่สิบเอ็ดค่ะ สามร้อยบาทพี่ๆอำเภอตาคลีนะคะ จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ สิบเอ็ดนะคะ สามร้อย สิบสองค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวง รุ่นเทวดาเดินดินค่ะ สิบสอง สามร้อยนะคะ สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รุ่นเทวดาเดินดินค่ะ หลวงปู่สวงพี่ๆเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สวงนะคะ รายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ สามร้อย รายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสามค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ สิบสาม สามร้อยบาทค่ะ สิบสามพี่พี่สามร้อยบาทนะคะ เหรียญหลวงพ่อจาดนะคะ รายการถัดไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ สิบสี่ค่ะ สิบสี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่ค่ะ สามร้อยบาทพี่ๆรายการที่สิบสี่นะคะ สิบสี่ค่ะ สิบห้าค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ สิบห้า สิบห้าพี่สามร้อยนะคะ สิบห้าค่ะ สามร้อยค่ะ สิบหกค่ะ เป็นพระปิดตาพี่ สิบหก เป็นพระปิดตานะคะ แจ้งสี่ศูนย์แปดพี่ๆพร้อมรายการค่ะ แจ้งสี่ศูนย์แปดพร้อมรายการนะคะพี่ๆนะ สิบหกค่ะ สามร้อยค่ะ สิบเจ็ดพี่ๆ สิบเจ็ดรายการนี้นะคะ เป็นเจ้าสัวนะคะ สิบเจ็ด เป็นเจ้าสัวค่ะ สามร้อยบาท สิบเจ็ดค่ะ สิบเจ็ดค่ะ สามร้อยค่ะ สิบแปดค่ะ องค์นี้เป็นเหรียญพ่อไปนะคะ เป็นเหรียญรุ่นล้างป่าช้าพี่ๆ สิบแปด สามร้อยนะคะ สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สิบเก้าค่ะ สิบเก้า เป็นพระปิดตานะพี่ๆนะ สิบเก้า สามร้อยนะคะ รายการถัดไปเป็นรายการที่ยี่สิบค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ ยี่สิบ สามร้อยบาทพี่ๆ ยี่สิบนะคะ สามร้อยนะพี่ๆนะ ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ ยี่สิบเอ็ด สามร้อยนะคะ เหรียญหล่อค่ะ หลวงปู่สุขหิ้วกระเช้าถักเชือกค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ สามร้อยบาท ยี่สิบเอ็ดค่ะ ยี่สิบสองค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตาราม รายการที่ยี่สิบสองค่ะ ยี่สิบสอง เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ รายการนี้นะพี่ๆ ยี่สิบสองนะคะ สามร้อยบาท พี่ยี่สิบสอง สามร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามค่ะ ยี่สิบสามค่ะ เป็นเนื้อผงหลวงปู่บุญ ยี่สิบสามนะคะ องค์นี้ไม่มีปกนะพี่ๆนะ ยี่สิบสามนะคะ สามร้อยบาท องค์นี้ไม่มีปกค่ะ ยี่สิบสี่ค่ะ เป็นพระรอดนะคะ เป็นปิดทองพี่พี่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท ยี่สิบห้าค่ะ เป็นท่ากระดานค่ะ ยี่สิบห้าเป็นท่ากระดาน สามร้อยนะคะ ยี่สิบห้า แจ้งสี่ศูนย์แปดพร้อมรายการได้เลยพี่ๆนะ องค์นี้ค่ะ ยี่สิบห้าค่ะ ยี่สิบหกค่ะ เป็นหลวงพ่อเงินค่ะ ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยบาท หลวงพ่อเงิน ยี่สิบหกนะพี่นะ ยี่สิบหกค่ะ สามร้อยค่ะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระปิดตาค่ะ ยี่สิบเจ็ดเป็นพระปิดตาผงกระดูกผีพี่ๆ สามร้อยนะ ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบแปดค่ะ เป็นเหรียญชินราชนะคะ ยี่สิบแปด สามร้อยบาท ยี่สิบแปดค่ะ สามร้อยค่ะ ยี่สิบเก้าเป็นนางพญานะคะ ยี่สิบเก้า สามร้อยบาท เป็นพระนางพญาค่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบค่ะ เป็นพระศิวลีพี่ๆสามสิบค่ะ สามร้อยบาท สามสิบนะคะ รับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาค่ะ องค์นี้รายการที่สามสิบนะ สามร้อยนะคะ สามสิบเอ็ดค่ะ สามสิบเอ็ดรายการนี้เป็นยี่สิบห้าศตวรรษพี่ๆ สามสิบเอ็ดนะ ห้าร้อยบาทนะคะ สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดค่ะ ห้าร้อยค่ะ สามสิบสองนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตอยุธยาค่ะ สามสิบสอง เหรียญหลวงพ่อโตอยุธยานะคะ ห้าร้อยบาท สามสิบสองค่ะ วันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นอะไรพี่ๆ หนูรู้สึกว่าหนูส่องมัวๆนะ สามสิบสองค่ะ พ่อโตอยุธยาค่ะ สามสิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อขันนะคะ สามสิบสาม ห้าร้อยบาท วัดนกกระจาบค่ะ สามสามค่ะ สามสี่ เป็นเหรียญชินราชนะคะ สามสิบสี่ เป็นเหรียญชินราชพี่ๆ สามสิบสี่ ห้าร้อยนะคะ
มีข้อความเข้าค่ะ
สามสี่ค่ะ สามสิบห้าค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะคะ สามสิบห้า ห้าร้อยบาท วัดชำป่าง่าม จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ วันนี้ส่องไม่ชัดจริงๆนะพี่ๆนะ สามสิบห้าค่ะ ห้าร้อยนะคะ สามสิบหกค่ะ <coughs> รูปหล่อพ่อเงินค่ะ สามสิบหก รูปหล่อพ่อเงินนะ พิมพ์นิยมค่ะ ห้าร้อยบาท สามสิบหก พี่ๆ ห้าร้อยบาทค่ะ สามสิบหกค่ะ สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ ห้าร้อยบาท สามสิบเจ็ด ห้าร้อยบาทค่ะ เนื้อค่อนข้างเก่านะพี่ๆนะ แต่มีการซ่อมนะคะ นี่นะพี่ๆนะ สามสิบเจ็ดค่ะ ห้าร้อยนะคะ สามสิบแปดค่ะ เป็นเหรียญพรหมสี่หน้าหลวงปู่ดู่ สามสิบแปด ห้าร้อยนะคะ สามสิบแปด ห้าร้อยบาท พี่ๆเป็นเหรียญจักรเพชรนะ สามแปด ห้าร้อยค่ะ สามสิบเก้าค่ะ เป็นหลวงพ่อพรหมนะคะ สามสิบเก้า ห้าร้อยบาท สามสิบเก้าพี่ห้าร้อยนะ รายการถัดมาค่ะ สี่สิบค่ะ เป็นปกหลวงปู่โต๊ะ สี่สิบ ห้าร้อยนะคะ ปกหลวงปู่โต๊ะค่ะ สี่สิบ ห้าร้อยบาท ขอรูปเพิ่มเติมแจ้งทางไลน์แจ้ง สี่ศูนย์แปด นะคะ สี่สิบเอ็ดค่ะ สี่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จค่ะ ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะคะ สมเด็จ ห้าร้อยบาท สี่สิบเอ็ด ค่ะ สี่สิบสองค่ะ เป็นปิดตาหลังแบบ สี่สิบสอง ห้าร้อยบาทนะคะ ปิดตาหลังแบบ สี่สิบสอง ห้าร้อยค่ะ
มีข้อความเข้าค่ะ
สี่สิบสามค่ะ เป็นซุ้มกอนะพี่นะ สี่สิบสาม เป็นพระซุ้มกอ ห้าร้อยบาท สี่สิบสามค่ะ ซุ้มกอ ห้าร้อยบาท สี่สิบสาม พี่ รับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาค่ะ องค์นี้ สี่สิบสาม นะ ห้าร้อยนะ สี่สิบสี่ ค่ะ เป็นซุ้มกอถักเชือก สี่สิบสี่ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ซุ้มกอถักเชือกพี่ๆ รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะ อ่า รายการนี้จะ เจ็ดร้อยบาทนะพี่นะ รายการนี้จะ เจ็ดร้อยบาท สี่สิบสี่ ค่ะ สี่สิบห้า ค่ะ เป็นพระขุนแผนบ้านกลาง สี่สิบห้า เจ็ดร้อยนะคะ ขุนแผนบ้านกลางค่ะ สี่สิบห้า เจ็ดร้อยบาทค่ะ สี่สิบห้า เจ็ดร้อยบาท เป็นขุนแผนบ้านกลางรายการที่ สี่สิบห้า นะคะพี่ๆ สี่สิบหก ค่ะ เป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะ สี่สิบหก เจ็ดร้อยนะคะ สี่สิบหก ค่ะ รายการนี้ เจ็ดร้อยบาทพี่ๆชอบพระเครื่องรายการไหนถูกใจรายการไหนพี่แจ้ง สี่ศูนย์แปด ได้เลยนะคะ คลิปนี้นะ สี่สิบเจ็ด ค่ะ ขออนุญาตพี่ๆนะ สี่สิบเจ็ด รายการนี้เป็นมีดค่ะ สี่สิบเจ็ด รายการนี้เป็นมีดนะพี่ๆนะ ไม่มั่นใจว่าเป็นเนื้ออะไรนะคะ อยู่ในกรอบนะพี่นะ อยู่ในกรอบนะคะ รายการนี้ สี่สิบเจ็ดเจ็ดร้อย ค่ะ สี่สิบเจ็ดเจ็ดร้อย บาทนะคะ สี่สิบแปด ค่ะ เป็นเหรียญสยามมินนะพี่นะ สี่สิบแปด เป็นเหรียญสยามมินค่ะ หลังสามเสียนนะคะ หลังช้างสามเสียนพี่ๆ สี่สิบแปด ค่ะ รายการนี้ แปดร้อย บาทค่ะ สี่สิบแปด รายการนี้ แปดร้อย บาท ขอบสตังค์นะคะ แปดร้อย บาท สี่สิบแปด นะ สี่สิบเก้า ค่ะ เป็นเหรียญประชันอาวุธพี่ๆ สี่สิบเก้า เป็นเหรียญประชันอาวุธค่ะ วัดเบญจมบพิตรนะ รศหนึ่งสองห้า สี่สิบเก้า พี่รายการนี้นะ น่าจะเป็นเนื้อกระไหล่เงินนะคะ นี่นะ จุฬาลงกรณ์ขอบข้างนะคะ จะบอกว่าเหรียญนี้สวยมากพี่ๆ พี่ๆท่านใดชอบนะ แจ้งหนูได้เลยนะ อ่า รายการที่ สี่สิบเก้า นะคะ รายการนี้ขออนุญาตเปิด หนึ่งพัน บาทนะ อ่า รายการนี้ขออนุญาตเปิด หนึ่งพัน บาทนะพี่ๆนะ เหรียญนี้เพิ่งจะเคยเจอนะ สี่สิบเก้า ค่ะ มาที่รายการสุดท้าย อี พี นี้ค่ะ เป็นรายการที่ ห้าสิบ นะคะ เป็นปิดตาขดหอยหลวงปู่เอี่ยมค่ะ เป็นปิดตานะพี่นะ เขาไปอยู่ในขดหอยแต่ว่า ไม่มั่นใจว่า ตัวหอยเนี่ยเป็นหอยจริงหรือเป็นอะไรนะพี่ๆนะ เป็นปิดตาค่ะ อยู่ในขดหอยหลวงปู่เอี่ยมค่ะ รายการนี้ก็รายการที่ ห้าสิบ นะพี่ๆนะ รายการนี้รายการที่ ห้าสิบ นะคะ ขออนุญาตเปิด หนึ่งพัน บาทนะ สำหรับรายการที่ ห้าสิบ ค่ะ แจ้งรายละเอียดชัดเจนทุกรายการพี่ๆท่านใดที่อยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ แจ้งหนูทางไลน์ได้เลยนะ เดี๋ยวหนูแอด ถ้าพี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นนะ แจ้งหนูได้เลย เดี๋ยวหนูแอดไลน์ผ่านช่องทางการติดต่อของพี่ๆให้นะคะ หรือจะเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์แจ้งได้เลยค่ะพี่ สำหรับตรงนี้จะเป็นช่องทางการติดต่อพี่พระเครื่องพระบ้านนะคะ เบอร์ติดต่อเป็นเบอร์ ศูนย์หกสาม ค่ะ ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด ค่ะ ศูนย์หกสาม ศูนย์สองศูนย์ แปดแปดเก้าแปด พี่ๆแอดไลน์ผ่านเบอร์ติดต่อได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกสามารถแคปหน้าจอสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยค่ะ รับชมรายการนะที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธาค่ะ รับชมรายการที่ชอบที่ใช่ถูกใจและศรัทธานะพี่ๆนะวันนี้แจ้ง สี่ศูนย์แปด พร้อมรายการได้เลยนะคะ แจ้ง สี่ศูนย์แปด พร้อมรายการได้เลยค่ะ ส่วนระบบจัดส่งจะจัดส่งเป็นของระบบไปรษณีย์ไทยนะคะ โอนจะส่งฟรีหนึ่งรายการปลายทางขออนุญาตบวกห้าสิบบาท สองรายการขึ้นไปจัดส่งให้ฟรีพี่ๆนะ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เลยค่ะ หากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยพี่ๆณที่นี้ด้วยกันค่ะ ขอก่อนลาจากการฝากพี่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องให้น้องด้วยนะ ที่สำคัญนะคะอย่าลืมสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปก่อนใครค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้ก็กราบลาเพียงเท่านี้พี่ๆนะ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไปนะคะ กราบสวัสดีค่ะ